วันนี้วันนี้ม หนึ่งทับสองเราจะมาอ่านประวัตินักบุญล็อก
บุญล็อกนะคะ เกิดปีพศหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ที่เมืองมองเปลีเอ ประเทศฝรั่งเศส ท่านกำพร้าบิดามารดาเมื่อมีอายุประมาณ ยี่สิบ ปี จึงได้แจกจ่ายทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้คนยากจนและปลอมตัวเป็นยาจก ออกแสวงบุญไปยังประเทศอิตาลี และมาหยุดอยู่ที่เมืองอากวาเปนเดนเต ที่กำลังมีโรคระบาด
ท่านอุทิศตนด้วยดูแลคนที่เป็นโรคระบาด
ท่าน
รักษาหลายคนให้หายจากโรคอย่างอัศจรรย์ด้วยเครื่องหมายกางเขน ต่อจากนั้นได้เดินทางไปตามเมืองต่างๆในบริเวณนั้น และมาถึงกรุงโรมด้วย ท่านได้รักษาผู้ป่วยด้วยพลังอัศจรรย์ในทุกแห่งที่ผ่านไป ในที่สุดเมืองปีอาเซนซาท่านก็ติดโรคระบาด
ท่านจึงปลีกตัวไปพำนักในกระท่อมกลางป่าในละแวกนั้น มีเรื่องเล่ากันว่าทุกวันสุนัขตัวหนึ่งคาบขนมปังมาให้ และเลียบาดแผลบนร่างกายของท่าน และยังมีพุน้ำเกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์ในบริเวณบริเวณที่พักเพื่อใช้ดื่ม
เมื่อหายใจจากโรคระบาด
เมื่อหาย
ท่านก็ได้กลับไปประเทศฝรั่งเศสอีก และถูกจับขังคุกเพราะถูกกล่าวหาว่าเป็นจารชน ท่านถูกจองจำอยู่ราวห้าปี
ท่าน
จนถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม ปีพศหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ประชาชนได้จัดงานศพให้ท่านอย่างยิ่งใหญ่
อัศจรรย์หลายประการได้เกิดขึ้นเป็นพยานถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน
É no pagode, no baile funk, que ela desce rebolando com seu jeito instigante. É no pagode, no baile funk, que ela desce rebolando com seu jeito instigante.